ตั้งแต่ที่มนุษย์มีศักยภาพเพียงพอที่จะสามารถเดินทางออกจากดาวเคราะห์บ้านเกิดของเราได้ อวกาศก็ได้กลายเป็นสถานที่แสดงแสนยานุภาพทางด้านเทคโนโลยีจากชาติอภิมหาอำนาจกันมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ โดยเฉพาะการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับสหภาพโซเวียต แต่ถึงกระนั้นก็ดูเหมือนว่าในช่วงไม่กี่ปีให้หลังมานี้ก็ได้มีผู้เล่นใหม่นอกเหนือจากรัฐบาลของนานาประเทศได้เข้ามาร่วมในสมรภูมินี้ด้วย
ครับเมื่อบริษัท SpaceX ปล่อยจรวด Falcon ไนน์ ขึ้นสู่อวกาศ
เจฟเบโซส ได้สานฝันตัวเองเดินทางทะลุชั้นบรรยากาศของโลกไปกับ Blue Origin เป็นครั้ง แรก
Virgin Orbit ประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวด
SpaceX ปล่อยดาวเทียม Starlink จำนวน ห้าสิบสาม ดวง
จากนี้ต่อไปเราจะได้ยินคำว่าเศรษฐกิจอวกาศมากยิ่งขึ้น คุยกันเรื่องเศรษฐกิจอวกาศ
เกี่ยวกับเศรษฐกิจ
เศรษฐกิจอวกาศ
เศรษฐกิจอวกาศ
อวกาศ
เพราะถ้าหากเราอ้างอิงจากนิตยสาร Forbes แล้ว ก็จะพบว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีบริษัทเอกชนที่ดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจอวกาศมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วโลกด้วยกัน แถมยังมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด เกินกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอื่นๆอีกด้วย ทำให้มีการคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันสามสิบ นี้ มูลค่าของกลุ่มธุรกิจอวกาศโดยรวมจะพุ่งสูงขึ้นไปแตะถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือมากกว่า จี ดี พี ของประเทศไทยราวสองเท่าเลยทีเดียว เราจึงกล่าวได้ว่ากลุ่มธุรกิจอวกาศในอนาคตอันใกล้นี้เป็นที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ดังนั้นในวิดีโอนี้ SPACETH จะพาผู้ชมทุกคนไปสำรวจการแข่งขันทางธุรกิจอวกาศยุคใหม่ของภาคเอกชนที่กำลังคุกรุ่นไปด้วยกัน คลิปวิดีโอนี้ได้รับการสนับสนุนโดยโครงการ Space Economy Lifting Off โครงการบ่มเพาะสตาร์ทอัพไทยเพื่อเข้าสู่ธุรกิจอวกาศ
Ten, nine, eight, seven, six,
เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการแข่งขันทางด้านอวกาศยุคใหม่นั้น
five, four, three, two, one,
มีจุดเริ่มต้นมาจากความสำเร็จของ SpaceX ที่สามารถพิสูจน์ตัวเองในการพัฒนายานอวกาศสำหรับขนส่งสัมภาระตามความต้องการของ
zero. Stage one
NASA ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติได้สำเร็จในปี สองพันสิบสอง ก่อนที่ต่อมา SpaceX จะกลายมาเป็นบริษัทอวกาศบริษัทแรกที่สามารถนำจรวดกลับมาใช้งานใหม่ได้ ทำให้ต้นทุนการขนส่งสิ่งของไปอวกาศลดลงอย่างมหาศาล จากกิโลกรัมละ หนึ่งล้านแปดแสน บาทในยุคกระสวยอวกาศ เหลือเพียงกิโลกรัมละ เก้าหมื่น บาท ด้วยจรวด Falcon ไนน์ ของ SpaceX นอกจากนี้ SpaceX ยังได้เงินอุดหนุนจาก NASA ในการพัฒนาเทคโนโลยีเพิ่มเติมอีกมากมาย เพื่อรองรับการกลับไปดวงจันทร์ของมนุษย์ ภายใต้โครงการ Artemis อีกด้วย แต่ถึงกระนั้นก็ยังคงมีบริษัทมากหน้าหลายตา ที่พยายามเข้ามาเอาส่วนแบ่งทางการตลาดไปจาก SpaceX อยู่เหมือนกัน เพื่อดูว่าใครจะสามารถทำการขนส่งสัมภาระไปยังอวกาศ โดยได้รับความไว้วางใจมากที่สุด ต่อเนื่องมากที่สุด และมีราคาถูกลงมากที่สุดนั่นเอง เริ่มตั้งแต่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Blue Origin ของเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งบริษัท Amazon ซึ่งได้ลงทุนไปหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐ ในการพัฒนาจรวดที่สามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้ เหมือนกับจรวดของ SpaceX เช่นกัน โดยมีเป้าหมายว่าจะทำการทดสอบครั้งแรกในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม นี้ อีกทั้งทางบริษัทในเครือ Virgin เองก็ได้เปิดตัว Virgin Orbit ที่ได้นำนวัตกรรมการปล่อยจรวดจากเครื่องบินมาใช้ เพื่อลดต้นทุนเชื้อเพลิงการขนส่งให้ได้มากที่สุดอีกด้วย แต่ก็ดูเหมือนว่าทั้ง Blue Origin และ Virgin กลับมีผลงานโดดเด่นทางด้านอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอวกาศเสียมากกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานี้ แทนที่จะเป็นธุรกิจการขนส่งสัมภาระเหมือนกับของ SpaceX ซึ่งมีเงินหมุนเวียนที่เยอะกว่ามาก และในเวลาเดียวกันนี้เอง บริษัทอวกาศรายย่อยมากความสามารถอย่าง Rocket Lab ก็ได้ประสบความสำเร็จในการปล่อยจรวดสำหรับดาวเทียมขนาดเล็กไปหลายต่อหลายครั้ง ซึ่งเป็นพื้นที่ตลาดที่ SpaceX ยังคงเข้าไปไม่ถึง ทำให้ Rocket Lab สามารถทำกำไรกลับมาได้สูงถึง สองพัน ล้านบาทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดยทาง Rocket Lab เองก็มีแผนที่จะนำเงินกำไรส่วนนี้มาพัฒนาเป็นจรวดที่มีศักยภาพสูงกว่าเดิม เพื่อเข้าไปแข่งขันในตลาดที่ใหญ่กว่าเพิ่มเติม นอกจากนี้ก็ยังมีบริษัทจรวดรายย่อยอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Firefly Aerospace ที่นำโดยวิศวกรเก่าจาก SpaceX Relativity Space ซึ่งได้ใช้เครื่องพิมพ์สามมิติมาผลิตเครื่องยนต์และตัวจรวดเป็นบริษัทที่สองตามหลัง Rocket Lab หรือแม้แต่บริษัท Astra ที่พยายามนำอลูมิเนียมมาใช้เป็นวัสดุหลักในการผลิตเพื่อลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด ซึ่งบริษัทสตาร์ทอัพเหล่านี้ก็ยังคงต้องอยู่ในช่วงทดสอบเทคโนโลยีกันต่อไป ก่อนที่จะสามารถทำเงินและคืนกำไรให้แก่นักลงทุนได้ ทีนี้หากเราลองมองไปที่ประเทศอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ในเอเชียอย่างญี่ปุ่น ก็จะเห็นได้ว่าองค์กรการสำรวจอวกาศญี่ปุ่นนั้น ได้มีการเปิดตัวโครงการที่มีชื่อว่า J-Spark เพื่อเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามาพัฒนาเทคโนโลยีหุ่นยนต์ต่างๆ สำหรับการใช้งานบนสถานีอวกาศนานาชาติ โดยเน้นไปที่การแบ่งเบาภาระหน้าที่ของนักบินอวกาศเป็นหลัก อีกทั้งก็ยังได้ร่วมมือกับ Toyota Motor บริษัทรถยนต์ยักษ์ใหญ่ในการพัฒนารถยนต์สำหรับนักบินอวกาศบนดวงจันทร์ โดยเทคโนโลยีเชื้อเพลิงไฮโดรเจนอีกด้วย ถึงแม้ว่าดูเผินๆ กลุ่มธุรกิจรถยนต์อาจจะแลดูไม่เกี่ยวข้องกับอวกาศเลยก็ตามที หลังจากที่เรายกตัวอย่างบริษัทอวกาศจากต่างประเทศมาให้ชมกันสักพักแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมาสำรวจประเทศไทยของเราเองกันบ้าง ซึ่งมีบริษัทสตาร์ทอัพอวกาศโผล่ขึ้นมาจำนวนไม่น้อยในช่วง สองถึงสาม ปีให้หลังมานี้ แต่บริษัทที่หลายๆคนอาจเคยได้ยินชื่อมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้น Mu Space ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพอวกาศสัญชาติไทยหน้าใหม่ ที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นมาในปี สองพันสิบเจ็ด เพียงเท่านั้น โดยที่ทาง Mu Space เองก็ได้เปิดเผยถึงแผนงานระยะแรก ว่าจะเน้นไปทางการพัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตดาวเทียมความเร็วสูงในประเทศไทย ร่วมกับบริษัท ที โอ ที ที่ดำเนินธุรกิจทางด้านการสื่อสารมาอย่างยาวนาน ในขณะที่ตัวบริษัทก็ได้จัดตั้งโรงงานขึ้นมาถึงสองแห่งด้วยกัน เพื่อใช้ในการวิจัยและผลิตชิ้นส่วนดาวเทียมเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมกับได้เซ็นสัญญาจัดจองเที่ยวบินส่งดาวเทียมต้นแบบของบริษัท ไปกับจรวดของ Blue Origin และ Relativity Space อีกด้วย อีกทั้ง Mu Space ก็ยังมีเป้าหมายในการผลิตจรวดและสร้างยานอวกาศเป็นของตนเองให้ได้ เพื่อที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการบุกเบิกและผลักดันให้คนไทยก้าวสู่ยุคของการแข่งขันด้านอวกาศครั้งใหม่ ไปพร้อมกับนานาประเทศได้อย่างเต็มภาคภูมิ แต่อย่างไรก็ตาม ก็ไม่ใช่ว่าบริษัทที่ดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับอวกาศ จะต้องเกี่ยวข้องกับการผลิตจรวด ดาวเทียม หรือยานอวกาศเสมอไป แต่อาจจะเป็นการคิดค้นผลิตภัณฑ์บางอย่างที่ช่วยสนับสนุนการสำรวจอวกาศอีกที่หนึ่งก็ได้ อย่างเช่นดินดวงจันทร์เทียมจากบริษัทอวกาศสัญชาติไทย SpaceLab ก็ได้เข้ามาตอบรับกระแสการไปสำรวจดวงจันทร์ของหลากหลายประเทศทั่วโลก ที่นำโดยโครงการ Artemis ของ NASA ได้อย่างพอดิบพอดี โดยที่ทาง SpaceLab นั้นได้มีการใช้ข้อมูลตัวอย่างดินดวงจันทร์จากภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด และ สิบสี่ เพื่อที่จะสามารถจำลองคุณสมบัติทางกายภาพให้เหมือนของจริงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากในปัจจุบันดินดวงจันทร์เทียมนั้นมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับการที่จะนำมาทดสอบอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามีคุณภาพเหมาะสมเพียงพอก่อนที่จะนำไปใช้จริงบนดวงจันทร์ โดยเฉพาะโรเวอร์ขนาดน้อยใหญ่ต่างๆ ซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างมากต่อการสำรวจทรัพยากรบนดวงจันทร์ในอนาคตอันใกล้นี้ โดยจากตัวอย่างที่ยกมาทั้งหมดนี้ เราอาจกล่าวได้ว่า อวกาศไม่ใช่พื้นที่ของชาติมหาอำนาจแต่อย่างใด แถมเรายังสามารถเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของยุคแห่งการสำรวจอวกาศครั้งใหม่ได้อีกด้วย ผ่านโครงการ Space Economy Lifting Off ซึ่งนำโดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ และโครงการภาคีความร่วมมืออวกาศไทย เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้อุตสาหกรรมอวกาศของประเทศไทย และพัฒนาบุคลากรของประเทศให้เป็นผู้มีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีอวกาศ ผ่านการสนับสนุนบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆ เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์หรือบริการต่างๆ สู่ตลาด จากในประเทศไปยังระดับสากลได้ ซึ่งคุณสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมภายใต้คำบรรยายคลิปวิดีโอนี้ พวกเรา SPACETH แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป